เมื่อสองตำนานแห่งราชาไททันต้องมาปะทะกัน โลกมนุษย์จึงถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย ก็อดซิลล่าราชาแห่งสัตว์ประหลาด ต้องมาปะทะกับคิงคองยักษ์ผู้ที่ไม่เคยก้มหัวให้กับใคร งานนี้ทั้งโลกจะต้องลุกเป็นไฟ กับการปะทะที่รุนแรงของทั้งสอง เพราะราชามีได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น จะไม่มีคำว่าอ่อนข้อ ต้องห้ำหั่นกันจนกว่าอีกฝ่ายจะสูญสิ้นหรือยอมแพ้ ใครจะอยู่ใครจะไปนั้นยากเกินกว่าที่จะคาดเดา เพราะแต่ละตัวก็เป็นราชาที่ไร้พ่ายเช่นกัน เพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันบ้าง ทีมก็อดหรือทีมคอง อย่าลืมคอมเมนต์ทีมของตัวเองเข้ามา เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าสู่เนื้อหาและระเบิดความมันไปพร้อมๆกัน เปิดเรื่องมาที่บนเกาะกะโหลกบ้านอันสุดแสนจะอันตรายของคอง เช้าแห่งวันที่อากาศสดใส คองได้ตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางที่อารมณ์ดี เขาเดินตรงไปอาบน้ำที่น้ำตก จากนั้นก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจีย ซึ่งเธอเป็นชนพื้นเมือง แต่ทว่าพ่อแม่ของเธอได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุถล่ม คองได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และคอยดูแลปกป้องเธอ ตอนนี้เจียกำลังนำตุ๊กตาที่ทำเองมามอบให้กับคอง ฝั่งคองเองก็ก้มมาที่เจียด้วยท่าทีที่อ่อนโยน และแล้วคองก็ได้ดึงต้นไม้ขึ้นมา โดยรูดกิ่งไม้ออกทั้งหมด และก็พุ่งต้นไม้นั้นไปจนสุดแรง จนไม้นั้นได้ไปกระทบบางอย่างบนท้องฟ้า จึงทำให้เรารู้ว่าคองนั้นถูกขังอยู่ในโดรมขนาดยักษ์ที่องค์กรโมนาร์คเป็นคนสร้างขึ้น โดยมีด็อกเตอร์ไอรีนเป็นหัวหน้าทีมดูแลศึกษาคองอยู่ที่นี่ สาเหตุที่ต้องทำโดรมครอบไว้ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ Godzilla รับรู้ถึงการมีอยู่ของคอง หากไม่มีโดรม Godzilla ก็คงจะมุ่งหน้ามายังเกาะกะโหลกอย่างแน่นอน เพราะเหตุนี้เราจึงไม่เห็นคองปรากฏตัวอยู่ในหนังเรื่องก่อนๆของ Godzilla เพราะเขาถูกกักตัวอยู่ในนี้นั่นเอง แต่ด็อกเตอร์ไอรีนก็ยังเป็นกังวลไม่น้อย เพราะไม่รู้ว่าจะกันคองออกจาก Godzilla ได้นานแค่ไหน เพราะตอนนี้คองก็เริ่มทำลายโดรมเสียหายหนักขึ้นเรื่อยๆ ตัดมาที่ Godzilla ตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าเข้ามายังชายฝั่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน มันคลุ้มคลั่งและตรงเข้าไปทำลายทุกอย่าง เหล่ามนุษย์ต่างรัวยิงอาวุธหนักใส่ แต่ก็ไม่ระคายผิวหนังของมัน มันตรงเข้ามาทำลายทุกอย่าง โดยเฉพาะบริษัทเอเปกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยี เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมากระตุ้นมัน มันเข้ามาทำลายทุกอย่างจนย่อยยับ จากเหตุการณ์ที่ Godzilla จู่โจมครั้งนี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกผวา จากที่เคยคิดว่า Godzilla นั้นเป็นมิตร ตอนนี้เริ่มคิดว่า Godzilla นั้นเป็นตัวอันตรายแล้ว มีเพียงแต่เมริสันรัสเซล ลูกของมาร์ครัสเซล ที่เคยมีบทบาทในหนังเรื่อง Godzilla King of the Monster เท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย ที่ยังคิดว่า Godzilla นั้นไม่ทำร้ายมนุษย์ หากไม่มีอะไรมากระตุ้นมัน เธอรีบไปบอกพ่อของเธอทันที แต่มาร์กก็ไม่ฟัง เขาได้บอกกับเมริสันไปว่า Godzilla มันเป็นสัตว์ สัตว์ก็เหมือนมนุษย์ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และตอนนี้ Godzilla เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อพ่อของเธอไม่ฟังเธอเลย เธอจึงมาคิดหาทางเอง เธอได้รวบรวมพวกได้ทั้งหมด 3 คน และตัดสินใจแอบเข้าไปในบริษัทเอเปกเพื่อหาเบาะแส ฝั่งบริษัทเอเปกเองก็ได้ย้ายสถานที่ทำการไปยังฮ่องกง ส่วนวอเตอร์ซิมมอนเจ้าของบริษัทเอเปกและเรนเซริซาวาเจ้าของโครงการลับของเขาก็ได้พากันไปหาดรนาธาน ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโลก Hollow Earth อดีตนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรโมนาดซึ่ง Hollow Earth นั้นว่ากันว่าเป็นเหมือนโลกอีกใบหนึ่งที่อยู่ใต้พื้นโลกของเรา พี่ชายของดรนาธานก็เคยพยายามจะไปที่นั่น แต่ก็ต้องพบกับจุดจบ เพราะเจอกับแรงโน้มถ่วงที่ต่างกันสุดขั้วใต้พิภพนั้น วอเตอร์กับเรนจึงขอให้ดรนาธาน ที่เชี่ยวชาญนำทีมลงไปหาขุมพลังที่อยู่ใต้ Hollow Earth นั้น เพราะพวกเขาตรวจเจอแหล่งพลังงานที่สามารถนำมาใช้ได้แบบไม่มีวันหมด และยังเจอทางเข้าที่อยู่ขั้วโลกเหนืออีกด้วย พวกเขายังบอกอีกว่า ตอนนี้พวกเขาได้สร้างยานที่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงได้แล้ว จึงอยากจะขอให้ดรนาธานสานต่อภารกิจของพี่ชายของเขาให้จบๆ ดรนาธานก็บอกไปว่าใน Hollow Earth นั้นกว้างใหญ่มาก จะหาขุมพลังเจอนั้นไม่ง่ายเลย แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าสัญชาตญาณของสัตว์ย่อมหาทางกลับบ้านเสมอ เหมือนกับปลาแซลมอนที่ว่ายน้ำกลับไปวางไข่ที่เดิมทุกๆ ปี เขารู้ว่าจะต้องไปหาใคร เขาจึงตกลงที่จะนำทีมทำภารกิจครั้งนี้ จากนั้นเขาได้ไปหาดรไอรีนเพื่อนเก่าของเขา ที่กำลังศึกษาคองอยู่ที่เกาะกะโหลก ครั้งแรกที่ดรไอรีนรู้ว่านาธานจะขอนำคองไปที่ขั้วโลก เพื่อให้สัญชาตญาณของคองพาเขาไปยัง Hollow Earth ถึงแม้คองจะอยู่ที่เกาะกะโหลกมาตั้งแต่เกิด แต่พวกเขาศึกษาจนรู้แล้วว่า ที่เกาะกะโหลกนั้นเคยมีโพรงเชื่อมต่อกับ Hollow Earth จึงทำให้เหล่าไททันจาก Hollow Earth ขึ้นมาอยู่บนเกาะกะโหลกนี้ได้ดรไอรีนเธอไม่ยอมเด็ดขาด เธอให้เหตุผลไปว่าหากนำคองออกไป Godzilla ก็จะตามมาเจอคองอย่างแน่นอน เพราะเหล่าไททันนั้นสามารถสื่อสารกันได้ แต่ดรนาธานก็บอกไปว่าที่ Hollow Earth นั้นอาจจะเป็นบ้านที่ปลอดภัยของคองก็ได้ เพราะอยู่ที่นี่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง Godzilla ก็ต้องมาเจออยู่ดี ดรไอรีนที่อยากจะหาบ้านที่สงบให้กับคองจึงต้องตอบตกลง จากนั้นพวกเขาก็ได้วางยาสลบให้กับคอง แล้วนำขึ้นเรือไป ดรไอรีนได้บอกเส้นทางการเดินเรือให้กับกัปตัน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าไปในอาณาเขตของ Godzilla และวอเตอร์ก็ได้ส่งลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าไมอาไปทำภารกิจครั้งนี้ด้วย หลายวันผ่านไป คองที่ถูกมัดอยู่ก็เริ่มหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ มันพยายามดิ้นจนเรือเกือบล่ม เจียเด็กสาวที่คองไว้ใจจึงต้องออกไปหาคอง เพื่อให้มันใจเย็นลง ทุกคนที่อยู่บนเรือถึงกับต้องตะลึง เพราะอันที่จริงแล้ว คองกับเจียนั้นสามารถสื่อสารกันผ่านภาษามือได้ทำให้พวกเขารู้ว่าคองนั้นไม่ใช่สัตว์ยักษ์ธรรมดา แต่ว่ามันยังมีสติปัญญาที่สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ ที่มันยังไม่พังเรือ ก็เพราะเจียได้ขอร้องมันไว้นั่นเอง ในตอนนั้นดรไอรีนก็ได้ถามเจียไปว่าทำไมถึงไม่บอกเธอว่าคองนั้นสื่อสารกับมนุษย์ได้ เจียก็บอกไปว่าคองขอให้เธอเก็บไว้เป็นความลับ เพราะคองไม่ไว้ใจใคร ถึงแม้ดรไอรินจะพยายามหาบ้านใหม่ให้กับมันก็ตาม คองก็ยังไม่ไว้ใจมนุษย์อยู่ดี และแล้วจู่ๆก็เกิดเสียงเตือนดังขึ้น ตอนนี้ Godzilla กำลังมุ่งหน้ามายังที่พวกเขา พวกมนุษย์ต่างระดมยิงกันใส่ Godzilla แต่ว่า Godzilla ก็ไม่เป็นอะไร มันมุ่งตรงเข้ามาทำลายเรืออย่างบ้าคลั่ง ส่วนคองเองก็พยายามดึงโซ่ให้ขาด แต่มันก็ไม่เป็นผล Godzilla ได้ทะยานพุ่งขึ้นมาจากน้ำเหมือนกับฉลามที่พุ่งเข้าหาเหยื่อทำให้เรือที่บรรทุกคองมาคว่ำทันที ดรนาธานจึงทำการปลดโซ่ให้กับคอง จากนั้นสองไททันก็ได้ต่อสู้กันใต้น้ำ คองได้กระเสือกกระสนถีบ Godzilla ออกไป และขึ้นกลับขึ้นมาบนเรือได้ ตอนนี้เสียงคำรามของคองกึกก้องไปทั่ว Godzilla ก็ไม่รามือ มันได้ขึ้นมาบนเรือเช่นกัน แต่ก็โดนคองซัดเข้าให้อย่างจัง จนมันกระเด็นตกทะเลไป แต่นั่นมันก็ยิ่งทำให้ Godzilla โกรธ มันได้พ่นลำแสงสีฟ้า Atomic Breath ขึ้นมาจากใต้น้ำ คองจึงต้องกระโดดหนีลงจากเรือ ตอนนี้ Godzilla ได้เปรียบมาก เพราะหายใจใต้น้ำได้ มันได้ดึงคองลงไปก้นทะเลทำให้คองหายใจไม่ออก และกำลังจะหมดสติ ดรไอรินจึงสั่งให้ยิงระเบิดใต้น้ำเพื่อช่วยคอง เหล่าทหารได้ระดมยิงระเบิดลงไปทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ คองจึงรอดกลับขึ้นมาบนเรือได้ แต่ว่าคองนั้นอ่อนแอลงมาก ด้วยฤทธิ์ยาสลบกับอาการจมน้ำ มันไม่มีแรงลุกขึ้นแล้ว ฝั่ง Godzilla ก็ยังไม่เลิกรา มันได้หันหัวมันกลับมาอีกครั้ง ดรนาธานจึงให้ดับเครื่องยนต์ทั้งหมด เพื่อให้ Godzilla คิดว่าทุกคนตายหมดแล้ว เมื่อทุกอย่างหยุดนิ่ง Godzilla ก็ดำน้ำหายไป การสู้กันครั้งนี้ Godzilla ได้เป็นฝ่ายชนะคองไป ส่วนมนุษย์ที่อยู่บนเรือก็ไม่กล้าติดเครื่องยนต์อีกแล้ว เพราะรู้ว่าหากสตาร์ทเครื่องยนต์ Godzilla ก็จะกลับมา พวกเขาจึงใช้เครื่องบินพาคองบินไปแทน และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยังทางเข้าไปยัง Hollow Earth แต่ว่าคองนั้นไม่ยอมเข้าไป มันเอาแต่บอกกับเจียว่ามันต้องการจะกลับบ้านที่เกาะกะโหลก ดรไอรีนจึงให้เจียบอกกับคองว่า บางทีอาจจะมีครอบครัวของคองอยู่ใน Hollow Earth ก็เป็นได้ เมื่อคองได้ยินแบบนั้น มันรีบมุ่งหน้าเข้าไปในอุโมงค์ทันที พวกมนุษย์ก็ขับยานตามไป จนในที่สุดทั้งคองและมนุษย์ก็มาถึงยัง Hollow Earth คองรีบวิ่งตามหาอะไรบางอย่างตามสัญชาตญาณของมัน ดรนาธานก็มั่นใจว่าคองคงตามหาขุมพลังงานที่มีอยู่ใน Hollow Earth นี้อย่างแน่นอน พวกเขาจึงต้องรีบตามไป ซึ่งในโลกใต้พิภพนี้ก็มีสัตว์ต่างๆ มากมายทั้งเล็กและใหญ่ และในที่สุดคองก็ได้ไปเจอกับเจ้าถิ่น พวกมันมีชื่อว่าวอลแบทมีลักษณะเหมือนกับงูเห่าผสมกับค้างคาว พวกมันบินเข้ามาจู่โจมคองและรัดคองเอาไว้แน่น พวกมนุษย์จึงต้องยิงจรวดเข้าจัดการเพื่อช่วยเหลือคอง จากนั้นคองก็ยำพวกมันจนเละและมุ่งหน้าไปต่อ ตัดมาที่พวกเมดิสันที่แอบเข้าไปในบริษัทเอเปกพวกเขาดันเข้าไปอยู่ในกล่องแคปซูล ที่กำลังเตรียมจะส่งไปยังฮ่องกงด้วยอุโมงค์ใต้ดิน พวกเขาจึงติดอยู่ในนั้นมาจนถึงฮ่องกง และเมื่อประตูเปิดออก ปรากฏว่าพวกเขากำลังอยู่ในห้องขนาดยักษ์อยู่ และแล้ววอเตอร์ซิมมอนก็ให้เรนเชื่อมกับอุปกรณ์เข้ากับสมองของเขา เพื่อทำการทดสอบอะไรบางอย่าง และเจ้าสิ่งนั้นก็คือหุ่นยนต์ Godzilla หรือที่พวกเขาเรียกกันว่าเมกา Godzilla นั่นเอง การเชื่อมต่อเป็นไปได้อย่างราบรื่น จากนั้นพวกเขาก็ได้ปล่อยสเกลครอเลอร์สัตว์ยักษ์ที่เป็นคู่ปรับของคองบนเกาะสเกลไอแลนด์ออกมา เพื่อต่อสู้กับเมกา Godzilla ฝั่งเมดิสันกับพวกก็ต้องวิ่งหนีตายจากสเกลครอเลอร์ลงไปในหลุมหลบภัย และเมกา Godzilla ก็ได้พ่นลำแสงจัดการกับสเกลครอเลอร์อย่างง่ายดาย ทั้งวอเตอร์และเรนต่างดีใจที่โครงการของพวกเขาสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาก็คือ พลังงานที่จะใช้กับเจ้าเมกา Godzilla นั้นไม่เพียงพอ มันต่อสู้ได้เพียง 40 วิเท่านั้นก็ดับแล้ว เพราะงั้นพวกเขาจึงต้องการพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด มาใส่ให้กับเจ้าเมกา Godzilla ด้วยเหตุนี้นี่เอง พวกเขาจึงไปหลอกให้ด็อกเตอร์นาธาน บุกไปตามหาแหล่งพลังงานในฮอลโลเอิร์ธเพื่อที่จะนำมาใส่ให้กับเจ้าเมกา Godzilla นั่นเอง แต่แล้วขณะที่พวกเขากำลังทดสอบเจ้าเมกา Godzilla อยู่ Godzilla ตัวจริงก็ได้รับรู้ถึงสัญญาณบางอย่าง มันจึงรีบตรงเข้ามาที่ฮ่องกงทันที จากนั้นมันก็เริ่มอาละวาดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ตัดมาทางฝั่งคองที่ฮอลโลเอิร์ธ ตอนนี้มันมาถึงสถานที่ที่หนึ่ง มีประตูขนาดใหญ่ และมีรอยมือคิงคองขนาดยักษ์อยู่ด้วย คองได้ดันประตูเข้าไป และก็พบว่าข้างในนั้นเป็นเหมือนวิหารขนาดยักษ์ มีโครงกระดูกและร่องรอยการต่อสู้มากมาย คองเดินเข้าไปและได้เห็นขวานเล่มหนึ่ง ที่ทำมาจากอะไรสักอย่างวางอยู่บนพื้น ด้วยสัญชาตญาณมันก็รู้ได้ทันที ว่าที่นี่คือบ้านของบรรพบุรุษของมัน คองได้เดินตรงไปและนั่งลงบนบัลลังก์อย่างสง่าและน่าเกรงขาม พวกมนุษย์จึงเพิ่งเข้าใจ ว่าอันที่จริงแล้วพวกคิงคองยักษ์เคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมาก่อน และในตอนนั้นคองก็เหลือบไปเห็นช่องที่สามารถวางขวานลงไปได้พอดี คองจึงเอาขวานไปวางไว้ในช่องนั้น และแล้วมันก็เกิดปฏิกิริยาบางอย่างขึ้น พลังงานอันมหาศาลได้ตื่นขึ้น และพลังงานก็ได้ชาร์จเข้าไปในขวานของคอง ทั่วทั้งพื้นเรืองแสงเป็นสีฟ้า เผยให้เราเห็นว่าใต้พื้นนั้นเป็นซากของ Godzilla ขนาดยักษ์นอนตายอยู่ และที่ขวานของคองสามารถดูดซึมพลังงานได้นั้น ก็เพราะว่าขวานนั้นน่าจะทำมาจากครีบหลังของ Godzilla ตัวที่นอนตายอยู่ใต้พื้นนี้นั่นเอง ส่งผลทำให้ขวานของคองนั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลังมาก ส่วนไมอาลูกของวอเตอร์ เมื่อเธอเห็นแหล่งพลังงานแล้ว เธอรีบเข้าไปเก็บตัวอย่างส่งไปให้วอเตอร์กับเรนทันที ฝั่งด็อกเตอร์ไอรินกับด็อกเตอร์นาธานก็ไม่ยอม ที่อยู่ๆไมอากลับมาเอาตัวอย่างที่พวกเขาค้นพบไปแบบดื้อๆ และไมอาก็ได้สั่งลูกน้องของเขายิงด็อกเตอร์ไอรินกับเจีย คองจึงเข้ามาช่วยและได้จัดการไมอากับพวกนั้นไป ส่วน Godzilla ที่อาละวาดอยู่ฮ่องกง มันรับรู้ถึงพลังงานที่อยู่ใต้พิภพ มันได้พ่นลำแสง Atomic Breath ลงไปในพื้นดินทันที จนลำแสงนั้นทะลุลงไปถึงคองในฮอลโลเอิร์ธทำให้คองที่อยู่ในนั้นแค้น Godzilla มาก มันรีบปีนขึ้นมาตามรูลำแสงนั้นทันที พวกมนุษย์ที่เหลือก็ได้ขี่ยานขึ้นมาด้วย ตอนนี้สองราชาแห่งไททันได้ยืนประจันหน้ากันอีกครั้ง คองไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร มันได้กระโดดเข้ามาซัด Godzilla อย่างจัง แบบที่ไม่ให้ Godzilla ตั้งตัวกันเลยทีเดียว ฝั่ง Godzilla ที่โดนยำอย่างหนักก็ยิ่งแค้น มันได้ปล่อยลำแสงเข้าใส่คองอย่างบ้าคลั่ง คองจึงต้องโหนปีนป่ายตึกหนีอย่างหวุดหวิด ลำแสงนั้นทรงพลังมาก ขนาดเฉียดคองไปเพียงนิดเดียวก็ทำให้คองเสียอาการได้ แต่คองก็อาศัยความเร็วซิกแซกที่เขามี เข้ามาเอาขวานสับเข้าให้ที่ขาของ Godzilla หนังที่ว่าหนาโดนจรวดโดนนิวเคลียร์ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อมาเจอกับขวานของคองที่สะสม Atomic Breath ไว้ ก็ทำให้ Godzilla เลือดออกได้เหมือนกัน คองจับหัว Godzilla ชนเข้าไปที่ตึก จนทำให้ตึกถล่มไปเป็นแถบๆ ทั้งสองสู้กันอย่างบ้าคลั่งแบบไม่มีใครยอมใคร สุดท้าย Godzilla ทนไม่ไหว มันได้ปล่อยลำแสงของมันออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คองได้ใช้ขวานของมันดูดซับพลังงานเอาไว้ จากนั้นคองก็บรรจงสับเข้าไปที่หัวของ Godzilla อย่างจังทำให้ Godzilla หลับกลางอากาศทันที การต่อสู้กันครั้งนี้คองเป็นฝ่ายชนะ แต่คองกลับไม่เข้าไปซ้ำ มันยืนรอให้ Godzilla ได้สติกลับคืนมา แล้วก็เข้ามาสู้กันต่อ Godzilla ที่กำลังบ้าเลือดมันพุ่งเข้ามาโจมตีอย่างหนักทำให้แขนของคองแพลงใช้งานไม่ได้ จากนั้นคองก็โดน Godzilla ยำอยู่ฝ่ายเดียว จนล้มนอนลงไปกับพื้น Godzilla ได้เหยียบเข้าไปที่หน้าอกของคอง และคำรามใส่อย่างจังเพื่อให้คองยอมแพ้ แต่ด้วยสัญชาตญาณของคองที่ไม่เคยก้มหัวให้กับใครมาก่อน มันก็ไม่ยอมยอมแพ้เหมือนกัน มันได้คำรามตอบกลับมา Godzilla จึงทำการเหยียบเข้าไปที่หน้าอกอย่างจัง จนคองหายใจไม่ออกชีพจรลดลง ส่วนทางฝั่งวอเตอร์กับเรนที่ได้ตัวอย่างพลังงานมา พวกเขาก็ได้ลอกเลียนแบบพลังงานนั้นได้จนสำเร็จ วอเตอร์จึงสั่งให้เรนเข้าเชื่อมต่อกับเมกา Godzilla ทันที เพื่อไปจัดการกับ Godzilla ตัวจริง แต่เมื่อเรนเข้าเชื่อมต่อก็เกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างขึ้น หุ่นยนต์นั้นไม่ทำตามคำสั่ง และหันมาจัดการวอเตอร์กับเรนแทน เมกา Godzilla นั้นใหญ่โตเกินไป หากจะเชื่อมต่อและบังคับมันก็จะต้องใช้สมองที่ใหญ่มากๆ เพราะงั้นเรนจึงต้องทำการเชื่อมต่อสมองของเขาเข้ากับสมองของคิงกิโรราราชามังกรสามหัวที่ถูก Godzilla จัดการไป บริษัทเอเปกได้เก็บสมองของคิงกิโรราเอาไว้ เพื่อควบคุมมันให้บังคับเมกา Godzilla อีกที ด้วยเหตุนี้เอง Godzilla ถึงได้คลุ้มคลั่ง เพราะมันได้สัญญาณของคิงกิโรราศัตรูตัวฉกาจของมัน ฝั่งเมกา Godzilla เองตอนแรกๆก็ปกติทุกอย่าง สมองของกิโรราไม่เคยต่อต้านอะไร ซึ่งมันเป็นเพราะว่ากิโรรานั้นรู้ว่าพลังงานของเมกา Godzilla นั้นยังไม่เสถียร มันจึงรอไปก่อน แต่ตอนนี้พลังงานมีใช้แบบไม่มีขีดจำกัดแล้ว มันจึงทำการยึดร่างของเมกา Godzilla และกำจัดวอเตอร์กับเรนนั่นเอง ตอนนี้ก็เท่ากับว่าคิงกิโรราได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง มันได้ออกมาต่อสู้กับ Godzilla และดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างเพื่อมาจัดการกับ Godzilla โดยเฉพาะ ฝั่ง Godzilla ไม่มีทางสู้มันได้เลย มันทั้งเตะทั้งต่อยและโยนทุ่มไปมา จน Godzilla หมดทางที่จะสู้ มันพยายามจะง้างปาก Godzilla ออกมา เพื่อที่จะปล่อยลำแสงเข้าใส่ ทางฝั่งมนุษย์ที่เห็นชีพจรของคองลดลง ดรนาธานจึงใช้ยันไปปั๊มหัวใจให้กับคอง จนในที่สุดคองก็ฟื้นขึ้นมาได้ เจียจึงเข้ามาพูดกับคองว่า Godzilla นั้นไม่ใช่ศัตรู และขอให้คองไปช่วย Godzilla ตอนแรกคองก็ไม่อยากช่วย แต่ว่ามันไว้ใจเจียมันถึงได้ทำตาม มันดันแขนของมันที่แพลงกลับเข้าที่เหมือนเดิม และเข้าไปซัดกับเจ้าหุ่นยนต์นั้น เมกา Godzilla นั้นเก่งมาก ลำพังคองคนเดียวคงสู้ไม่ไหว ทั้ง Godzilla และคองจึงต้องร่วมมือกันสู้สองไททันกับหนึ่งหุ่นยนต์ยักษ์กำลังต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่คองก็ยังเสียท่าให้กับมันอยู่ดี ในขณะที่คองกำลังจะโดนเมกา Godzilla เผด็จศึก พวกเมดิสันที่อยู่ในห้องควบคุม ก็ได้นำเหล้าเทใส่ในแผงควบคุม จึงทำให้เมกา Godzilla กระตุกไปสักพัก จึงมีเวลาให้กับ Godzilla พ่น Atomic Breath เข้าใส่ขวานของคองเพื่อชาร์จพลัง จากนั้นคองที่ว่องไวก็ได้เข้าไปจัดการตัดแขนตัดขาของ Godzilla เป็นชิ้นๆ ต่อด้วยการตัดหัวของมันชูขึ้นเพื่อประกาศชัยชนะ จากนั้นทั้งคองและ Godzilla ก็ได้คำรามขู่กันไปมาอีกครั้ง เหมือนจะเริ่มสู้กันอีกรอบ แต่คองก็ได้หันมามองเจีย และมันคงจะจำคำพูดของเจียได้ว่า Godzilla นั้นไม่ใช่ศัตรู ในตอนนั้นคองจึงวางขวานลงและยืนจ้องไปที่ Godzilla ฝั่ง Godzilla เองเมื่อมันเห็นแบบนั้น มันได้ถอยห่างออกไปจากคองและลงทะเลไป สุดท้ายแล้วเราก็ยังตัดสินแพ้ชนะไม่ได้ หลังจากจบศึกในครั้งนี้ คองก็ได้ไปอาศัยอยู่ใน Hollow Earth พร้อมกับทีมนักสำรวจที่ไปสำรวจดูสิ่งใหม่ๆอยู่ในนั้น สรุปแล้วก็คือ Godzilla เป็นราชาอยู่บนโลก ส่วนคองก็ได้เป็นราชาอยู่ใน Hollow Earth โลกใบใหม่ที่เพิ่งค้นพบ และดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ ก็ยังคงมีสัตว์ไททันอีกมากมายที่รอให้คองได้เผชิญ และศึกแห่งสองราชาไททันก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับมหาศึกยักษ์ใหญ่แห่งราชาไททัน Godzilla ราชาแห่งสัตว์ประหลาดปะทะกับคิงคองยักษ์ผู้ที่ไม่เคยก้มหัวให้กับใครมาก่อน เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงและอยู่ทีมไหน อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป